สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สาวกคาวาซากิ TG25 นะครับเข้ามา1ตัวนะครับสีแดงนะครับหางแยกได้นะครับหางแยกได้ อันนี้ก็ เป็นตีแบรนด์ยี่ห้อคาวนะฮะ ข้างหน้าแปะ TG24 นะอ้าว นะครับก็คืออารมณ์คือคาวเนี่ยซื้อคาวาไป บางหญ้าก็ค่อนข้างเท่นะครับ น้ำหนัก ประมาณ4โลปลายๆ48นะครับส่วนมากพี่ๆก็จะไปตัดหญ้าให้วัวซะเยอะรุ่นนี้นะ สาย คาวานะฮะอ่ะลองฟังเสียงดูตัวนี้ 3,800 รวมส่งอุปกรณ์ของแถมใบมีดสายสะพายและกระปุกผสมน้ำมันนะครับ โอเค งัดโชคขึ้นดึงคันเร่ง 15% เปิดสวิตช์ เครื่องแน่นๆครับ เร่งเลย ดับเครื่องดึงใหม่ ดึงใหม่ก็ไม่ต้องโชคไม่ต้องอะไรแล้วนะครับเกาะแล้วก็กระตุกได้เลย เครื่องฟิตติดง่ายครับ สายคาวาสายตัดหญ้าให้วัวไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง นะครับ สวยๆเลย โอเคครับผมสวัสดีครับ